สรุปให้แล้ว Yaris Cross ปี 2023 ในแต่ละรุ่นแตกต่างอะไรกันบ้าง เปิดตัวกันไปแล้วกับตัว Yaris Cross ปี 2023 มีด้วยกันอยู่ 3 เกรดรุ่นก็คือ Smart ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 789,000 บาทครับ จะมีด้วยกันทั้งหมดอยู่ 6 สีครับ Premium ราคาเริ่มต้นที่ 849,000 บาทครับ จะมีด้วยกันทั้งหมดอยู่ 8 สี แล้วก็ในรุ่น Premium Luxury ราคาเริ่มต้น 899 ครับผม มีให้กันด้วยทั้งหมด 10 สีเลยครับ ทั้ง 3 เกรดรุ่นมาด้วยเครื่องยนต์ไฮบริด 1,500 ซีซี ให้แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 111 แรงม้า แล้วก็แรงบิดอยู่ที่ 141 นิวตันเมตรเลยนะครับ รองรับน้ำมันเชื้อเพลิงได้สูงสุดถึง E20 นะครับ ความจุของถังน้ำมันอยู่ที่ 36 ลิตร ประหยัดน้ำมันอยู่ที่ 26.3 กิโลลิตรสำหรับ Yaris Cross ปี 2023 เราใช้แบตเตอรี่ไฮบริดเป็นแบบลิเธียมไอออนครับผม ซึ่งตัวแบตเตอรี่มีการรับประกันเท่าไหร่ต้องบอกว่ารับประกัน 10 ปีเหมือนตัวเดิมนะครับ ระบบไฮบริดเรารับประกันให้ 5 ปีเหมือนเดิมครับ ทั้ง 3 รุ่นเนี่ยจะมีดีไซน์ด้านหน้าที่เหมือนกันนะครับ ก็คือกระจังหน้าที่เป็นขนาดใหญ่ดำเงา ทั้ง 3 เกรดรุ่นเป็นไฟหน้าเป็นแบบ LED เหมือนกันครับผมพร้อมกับไฟตัดหมอกที่เป็น LED ให้เหมือนกันทั้ง 3 เกรดรุ่นครับ ดีไซน์ด้านหน้าเนี่ยแทบจะไม่แตกต่างกันเลยนะครับเฮ้ยดูจากด้านข้างแล้วมันยาวเนี่ยมันยาวขนาดไหน ผมก็ต้องตอบเลยว่ายาวกว่าตัว Yaris Hatchback แต่สั้นกว่าเล็กน้อยจาก Corolla Cross กระจกมองข้างของทั้ง 3 รุ่นเนี่ยจะเป็นสีเดียวกับตัวรถมาพร้อมกับไฟเลี้ยวเป็นแบบ LED มือจับประตูเนี่ยเหมือนกันเลยนะครับ ก็คือมาเป็นสีเดียวกับตัวรถพร้อมกับ Smart Entry ช่วยให้คุณเปิดประตูได้อย่างง่ายดายมากขึ้นนะครับ ซึ่งเหมือนกันทั้ง 3 เกรดรุ่นครับสำหรับในรุ่น Smart เนี่ยกับรุ่น Premium เนี่ยล้อแม็กจะเป็นขอบ 17 นิ้วครับ แต่ถ้าเป็นตัวรุ่นท็อป Premium Luxury เนี่ยจะเป็นล้อ 18 นิ้วครับ ช่วงล่างด้านหน้าเนี่ยเป็น MacPherson Strut นะครับ ด้านหลังเป็น Torsion Beam นะครับ เหมือนกันทุกเกรดรุ่นเลยนะครับ มาพร้อมกับดิสเบรก4ล้อนั่นเอง รุ่น Premium Luxury เรามีระบบเซ็นเซอร์วัดลมยาง TPMS ให้ด้วย แล้วก็ในความแตกต่างของ 3 รุ่นจะมีชุดตกแต่งด้านข้างนะครับ ที่เป็นสีเงินเมทัลลิกอยู่ในรุ่นที่เป็น Premium กับ Premium Luxury ครับ แต่ว่าตัว Smart เนี่ยจะไม่มี ถ้าในตัวของ Smart เนี่ยจะไม่มีราวหลังคา แต่ถ้าเป็น Premium กับ Premium Luxury จะมีราวหลังคาที่เป็นสีเงินเมทัลลิกมาให้ด้วย แต่ถามว่าทั้ง 3 รุ่นเสาอากาศเป็นครีบฉลามเหมือนกันไหม ต้องตอบเลยว่าเสาอากาศครีบฉลามเหมือนกัน ไฟท้ายเป็น LED เหมือนกันทุกรุ่นเลย ในรุ่น Premium Luxury เนี่ยเขาจะมีกล้อง 360 องศาให้คุณหรือกล้องมองรอบคัน แต่ถามว่าแล้ว Premium กับ Smart มีกล้องไหม มีกล้องถอยหลังให้นะครับ แล้วก็มาพร้อมกับเส้นกะระยะให้ด้วย ในรุ่น Premium Luxury เนี่ยมีฝาท้ายที่เป็นไฟฟ้าครับพร้อมกับตัวเตะเปิดฝาท้ายนั่นเอง ซึ่งจะมีในรุ่น Premium Luxury เท่านั้น เบาะด้านหลังเนี่ยเราสามารถที่จะพับเป็นแบบ 60-40 ได้ด้วยนะครับ ภายในเนี่ยสำหรับเบาะนั่งนะครับมีความแตกต่างกันในรุ่นของ Smart เบาะจะเป็นเบาะหนังสังเคราะห์สีดำครับ รุ่นพรีเมียมเป็นหนังสังเคราะห์สีดำเหมือนกันนะครับแล้วก็ในตัวของรุ่น Premium Luxury เนี่ยเป็นหนังสังเคราะห์เหมือนกันแต่จะมี2สีครับก็คือมีทั้งสีดำและสีเทาดำแล้วก็ทั้งในพรีเมียมและ Premium Luxury เบาะคู่หน้าหนังเนี่ยรองรับเทคโนโลยีพิเศษครับที่ช่วยเรื่องของการลดความร้อนครับเบาะคนขับปรับไฟฟ้า 8 ทิศทางครับมีเฉพาะในรุ่นที่เป็นพรีเมียมกับ Premium Luxury ในตัว Premium Luxury ถ้าตัวเบาะเป็นสีเทาแผงบุนุ่มต่างๆด้านข้างประตูจะเป็นสีเทาด้วยเช่นเดียวกันบนพวงมาลัยจะมีสวิตช์ควบคุมเครื่องเสียงแล้วก็สวิตช์ควบคุมในเรื่องของหน้าจอเรือนไมล์ทั้ง 3 เกรดรุ่นเป็นแบบ TFT 7 นิ้วหน้าจอเครื่องเสียงรุ่นนี้นะครับขนาด 10.1 นิ้วครับในทั้ง 3 เกรดรุ่นเลยแล้วก็สามารถรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ที่เป็นแบบไร้สายได้ด้วยเช่นเดียวกันเครื่องปรับอากาศของทั้ง 3 รุ่นเป็น Air Auto เหมือนกันทั้ง 3 รุ่นไม่มีฮีเตอร์นะครับมาพร้อมระบบกรองฝุ่นที่เรียกว่า PM 2.5 สำหรับ Wireless Charger จะมีเฉพาะในรุ่นที่เป็น Premium Luxury เท่านั้นเกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัติแบบ eCVT เหมือนกันนะครับทั้ง 3 เกรดรุ่นแล้วก็เป็นเบรกมือไฟฟ้าและเบรกโฮให้ทั้ง 3 เกรดรุ่นเหมือนกันนะครับสำหรับโหมดการขับขี่มีถึง 3 โหมดด้วยกันนะครับก็คือ Eco Mode Normal แล้วก็ Power แล้วก็มาที่วางแก้วน้ำนะครับแล้วก็ที่วางแขนนะครับก็เป็นหนังนุ่มเช่นเดียวกันนะครับในตัวพรีเมียมกับ Premium Luxury จะมีไฟสร้างบรรยากาศที่เรียกว่าไฟ Ambient Light ครับ 14 เฉดสีปรับความสว่างได้ 4 ระดับกระจกแต่งหน้าครับมีให้ทั้งฟากซ้ายและฟากขวาครับรอบนี้มาให้พร้อมกับไฟ LED ให้ด้วยครับมีทั้งซ้ายและขวาทั้ง 3 เกรดรุ่นเช่นเดียวกันในตัว Premium Luxury จะมีหลังคาที่เป็น Panoramic Roof พร้อมม่านบังแดดไฟฟ้าเบาะเนี่ยวัสดุเป็นหนังสังเคราะห์เหมือนกันแต่ว่าวัสดุของตัวรุ่นพรีเมียมกับ Premium Luxury เนี่ยเบาะด้านหลังเนี่ยจะไม่มีเทคโนโลยีที่เป็นเทคโนโลยีสะท้อนความร้อนเหมือนกับคู่หน้าเบาะด้านหลังเนี่ยมีตัวสำหรับติดตั้ง car seat ซึ่งมีให้เป็นอุปกรณ์มาตรฐานนะครับนั่งข้างหลังไม่ต้องกลัวร้อนครับเพราะมีช่องแอร์ให้เหมือนกันทั้ง 3 รุ่นใต้ช่องแอร์ก็จะมีช่องสำหรับชาร์จไฟนะครับความปลอดภัย 3 รุ่นมีความแตกต่างกันก็คือพรีเมียมกับ Premium Luxury จะมีระบบความปลอดภัยที่เรียกว่า Toyota Safety Sense เข้ามาให้ครับระบบเตือนก่อนการชนระบบเตือนออกนอกเลนถนนปกติเนี่ยเราจะเรียกว่า LTA แต่ตัวนี้จะเป็น LKC Lane Keeping Control ก็คือบังคับให้รถอยู่ในเลนมีเข้ามาให้เหมือนกันนะครับมีไฟสูงอัตโนมัติมาให้นะครับแล้วก็ มีระบบ Dynamic Radar Cruise Control ที่เป็นแบบ All Speed มาให้ ซึ่งมี Toyota Safety Sense จะมีให้ใน 2 รุ่นก็คือ Premium กับ Premium Luxury เท่านั้น ในตัว BSM RCTA ก็จะมีให้ในเกรดที่เป็น Premium และ Premium Luxury ถ้าในรุ่น Smart จะไม่มีกล้องบันทึกภาพครับ แต่ถ้า Premium จะมีกล้องบันทึกภาพหน้าให้ครับ แต่ไม่มีด้านหลัง แต่ถ้า Premium Luxury จะมีกล้องบันทึกภาพหน้าและหลังให้ครับ ในรุ่น Smart จะมีเซ็นเซอร์ให้ด้านท้าย 2 จุดครับ ส่วนรุ่น Premium กับ Premium Luxury จะมีเซ็นเซอร์ให้ 4 จุดก็คือหน้า 2 จุดและหลัง 2 จุดครับ ในตัว Smart กับรุ่นอื่นๆ มีอะไรเหมือนกันไหมก็ตอบเลยว่าเหมือนกันก็คือ ABS EBD BA VSC HAC ถุงลมมีให้ 6 ลูกเหมือนกัน การรับประกันล่ะเป็นยังไง เรารับประกันที่ 5 ปีหรือ 150,000 กิโลเมตร เข้าร่วมโครงการ TCFR ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ฟรีค่าแรงจนถึง 100,000 กิโลเมตรด้วยเช่นเดียวกันนะครับ คันนี้มีกล่องที่เรียกว่า LDCM ครับ ก็สามารถที่จะเชื่อมต่อประกันภัยที่เรียกว่า THYD ขับดีรถให้ เชื่อมแอปพลิเคชัน T-Connect ได้ สามารถดูได้จากในมือถือเลยว่ารถอยู่พิกัดไหน สตาร์ทแล้วหรือไม่สตาร์ทนะครับ สรุปนะครับ ทั้ง 3 เกรดรุ่นนะครับ เป็นเครื่องยนต์ไฮบริดขนาด 1,500 ซีซีเหมือนกัน ไฟหน้าไฟท้ายเป็น LED เป็นแบบ full เหมือนกันนะครับ พร้อมไฟ daytime นะครับ ในตัวที่มีความแตกต่างอันดับแรกนะครับ ก็คือ 1 ล้อ 17 นิ้วจะมีเฉพาะรุ่นที่เป็น Smart กับพรีเมียมแต่ว่าคนละลาย แต่ถ้าเป็นตัวรุ่นท็อป Premium Luxury เนี่ยจะเป็นล้อ 18 นิ้วครับ วัสดุเป็นเบาะหนังสังเคราะห์เหมือนกันในทุกเกรดรุ่น แต่มีเทคโนโลยีที่เป็นสะท้อนความร้อนเฉพาะเบาะคู่หน้าในรุ่นที่เป็นพรีเมียมกับ Premium Luxury หน้าจอเครื่องเสียงเหมือนกันทั้ง 3 เกรดรุ่นครับ แต่ในรุ่น Premium Luxury ลำโพงเป็น Pioneer ครับ ถ้าในรุ่น Smart จะไม่มีกล้องบันทึกภาพครับ แต่ถ้าพรีเมียมจะมีกล้องบันทึกภาพหน้าให้ครับ แต่ไม่มีด้านหลัง แต่ถ้า Premium Luxury จะมีกล้องบันทึกภาพหน้าและหลังให้ครับ ในรุ่น Smart จะมีเซ็นเซอร์ให้ด้านท้าย 2 จุดครับ ส่วนรุ่นพรีเมียมกับ Premium Luxury จะมีเซ็นเซอร์ให้ 4 จุดก็คือหน้า 2 จุดและหลัง 2 จุดครับ แล้วสิ่งที่เพิ่มเข้ามาในพรีเมียมกับ Premium Luxury ขึ้นไปคือราวหลังคาครับ ตกแต่งด้วยสีเงินเมทัลลิก เบาะคนขับปรับไฟฟ้า 8 ทิศทางในพรีเมียมกับ Premium Luxury ครับ และระบบ Cruise Control ที่เป็นแบบ All Speed ครับ เฉพาะในพรีเมียมกับ Premium Luxury แล้วก็ Toyota Safety Sense เฉพาะพรีเมียมกับ Premium Luxury แล้วสิ่งที่เพิ่มเข้ามาใน Premium Luxury ฝาท้ายเป็นไฟฟ้าพร้อมกับตัวเตะเปิดปิดได้ Wireless Charger แล้วก็กล้องมองรอบคัน แล้วก็ระบบแจ้งเตือนลมยาง TPMS ไฟ Welcome Lamp ลำโพง Pioneer 6 ตำแหน่ง แล้วก็กล้องบันทึกภาพด้านหลัง ซึ่งทั้งหมดที่กล่าวมานี้มีเฉพาะในรุ่นที่เป็น Premium Luxury เท่านั้นครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ ถ้าคิดถึงโตโยต้าต้องคิดถึงโตโยต้านครพิงค์นะครับ มั่นใจเราเข้าใจคุณครับ